ขอคิริโตะครับ ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับจากอนิเมะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีชื่อเรื่องว่าอะไรนะ แต่ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี เอ เอส Bass Channel เช่นเคยกันนะครับผม ก็จะมาวาดรูปตามคำขอให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคิริโตะ นะครับ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ ที่โผล่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับ เป็น skin นะ ตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็น skin ของตัวไหนทุกคน เพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์บอกให้หน่อยนะว่ามัน มันหนังมันมีชื่อว่าอะไรอะครับ หนังเรื่องนี้การ์ตูนเรื่องนี้นะ แล้วก็ skin มันเป็น skin ของตัวอะไรในเกม อาร์ โอ วี นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยแล้วกัน พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผมคิริโตะ ครับผมสำหรับคลิปนี้มันก็จะวาดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จักตัวละครตัวนี้สักเท่าไหร่นะ ก็ไปดู ลางๆนะ ใช่ว่าดูลางๆไปดูแป๊บเดียวนะทุกคนก็วาดกับเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับคิริโตะนี่ก็จะมีดาบอยู่สองเล่มนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามัน มีพลังอะไรนะดาบทั้งสองเล่มนี้ คนไหนที่อยากจะวาดตามก็หยิบปากกาดินสอขึ้นมาเลยนะครับ วาดตามผมได้เลยนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาลบลายเส้นเดิมออกเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จกันเลยนะทุกคน ลงสีเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ แชแดม อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นให้มันดูเป็นคิริโตะแล้วกันนะทุกคน เพราะมันมันมีดาบสองเล่มนะ ก็จะย้ำขอบด้วยสีดำนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับคิริโตะ เพื่อนๆขอกันเข้ามานะ คลิปหน้านะครับจะเป็นตัวละครของใครที่ขอเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน คิริโตะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย โคตรเท่อะครับ